หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์
เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องผู้รักสุขภาพทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการ ครัวหมอเขียว ครัวหมอเขียวให้องค์ความรู้ในการใช้อาหารให้เป็นยา ตามหลักการแพทย์วิถีธรรม ซึ่งพี่น้องจะได้รับประโยชน์จากการนำองค์ความรู้ต่างๆนี้ไปดูแลสุขภาพตนเอง ฟื้นฟูสุขภาพให้แข็งแรง และสามารถนำองค์ความรู้นี้ไปดูแลสุขภาพให้กับคนในครอบครัวได้ด้วยเช่นกัน ช่วงนี้อากาศเริ่มหนาวเย็นแล้วนะคะ เรามีเมนูปรับสมดุล ซึ่งเป็นเมนูที่ปกติเราจะได้ยินแต่หลนเต้าเจี้ยวใช่ไหมคะ แต่วันนี้เป็นเมนูแปลกใหม่เพื่อปรับสมดุลและนำผลไม้มาเป็นเมนูอาหารนี้ ชื่อเมนูหลนสับปะรด มาพบกับจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมที่จะมาสาธิตและให้องค์ความรู้ในเรื่องเมนูนี้เลยค่ะเจริญธรรมค่ะป้าเล็ก
เจริญธรรมค่ะแก้ว
ค่ะ วันนี้ป้าเล็กจะมีเมนูอาหารปรับสมดุลของหมอเขียวเป็นเมนูอะไรคะ
ค่ะ ช่วงนี้นะแก้วอากาศเนี่ยมันร้อนๆหนาวหนาวเย็นๆนะคะ เนื่องจากเป็น
ค่ะ
ปลายฝนต้นหนาวนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยบางวันอากาศเย็นๆก็เริ่มเข้ามาแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าน่าจะทำเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับปรับสมดุลนะคะ
ค่ะ
เมนูวันนี้เนี่ยเป็นเมนูที่เราเอาผลไม้มาทำเอ่อเป็นเมนูปรับสมดุลชื่อว่าหลนสับปะรดปรับสมดุลสูตรหมอเขียวค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ สับปะรดนะคะ วัตถุดิบที่เราเอามาใช้เนี่ยก็จะมีสับปะรดนะคะ
ค่ะ
สับปะรดก็สับปะรดนี่มันก็มีหลายสายพันธุ์นะ เราจะเอาสายพันธุ์อะไรก็ได้แต่วันนี้ใช้สับปะรดพันธุ์
ค่ะ ค่ะ
ปัตตาเวียค่ะ เพราะว่าหาซื้อได้ง่ายที่สุดตอนนี้
ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็ เวลาเลือกสับปะรดเนี่ยเราควรจะเลือกสับปะรดที่มันมีหวานหวานรสหวานเปรี้ยวๆนะคะ
ตา ค่ะ อ๋อ
เออแล้วก็ วัตถุดิบอีกตัวหนึ่งก็คือหอมแดงนะคะหลนเนี่ยขาดไม่ได้เลยคือหอมแดงนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม คือหอมแดง
แล้วก็ตะไคร้
ตะไคร้ค่ะ
อ่าตะไคร้แล้วก็จะมีพริก
พริกขี้หนูนะคะ
เนี่ยค่ะเออโดยปกติคนทั่วไปเขาจะใช้พริกหยวก
ค่ะ
พริกเอ่อสีเหลืองสีอะไรนะคะแต่ว่าเมนูวันนี้ขอเป็นพริกขี้หนู
ค่ะ ค่ะ
นะคะพริกขี้หนูสวนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับสำหรับสับปะรดเนี่ยมันก็จะเป็นฤทธิ์เย็นใช่ไหมคะ
ค่ะฤทธิ์เย็น
ส่วนพริกเนี่ย
พริกขี้หนู
ฤทธิ์ร้อน
ค่ะฤทธิ์ร้อนค่ะ
หอมแดงก็ฤทธิ์ร้อน
ฤทธิ์ร้อนค่ะ
แล้วก็ตะไคร้ก็ฤทธิ์ร้อนสังเกตดูว่ามีฤทธิ์เย็นแค่อย่างเดียวคือสับ
ค่ะ แค่อย่างเดียวคือสับปะรดค่ะ
มีฤทธิ์ร้อนทั้งสามอย่างแต่ไม่เป็นไรเรามีตัวช่วยตัวอื่นโดยกินเป็นหาผัก
ค่ะ ค่ะ ผักมะเคียง
ใช่ผักมะเคียงนะคะวันนี้ผักของเราก็เราก็จะใช้อันนี้ใบบัวบก
อ่า ค่ะ อ่า ใบบัวบกมีฤทธิ์
ฤทธิ์ร้อนร้อนนิดๆนะคะ
ร้อนนะคะ อ่า เป็นร้อนดับร้อนนะคะ
ใช่แล้วก็ผักกาดขาว
ค่ะ ผักกาดขาวก็มีฤทธิ์เย็น
เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ แล้วก็ผักชีฤทธิ์ร้อน
ค่ะ
นะคะผักบุ้งก็ฤทธิ์เย็นนะคะแล้วก็มีกระเจี๊ยบฤทธิ์เย็นนะคะแล้วก็มีอันนี้เขาเรียกถั่ว
ค่ะ ค่ะ ถั่วฝักยาว
เป็นฤทธิ์ร้อนนะคะ
ฤทธิ์ร้อน
ถั่วพูล่ะคะ
ถั่วพูก็ฤทธิ์ร้อนค่ะ
เนี่ย ค่ะแล้วก็จะมีเนี่ยมะระขี้นก
มะระขี้นกค่ะ
ค่ะ
ฤทธิ์ร้อนเช่นกันค่ะ
แล้วก็มะเขือ
มะเขือ
เปราะ
เปราะค่ะ
แล้วก็มะเขือเปราะสีม่วงนะคะอันนี้จะ
สีม่วงค่ะก็เป็นฤทธิ์เย็น
ค่ะเป็นฤทธิ์เย็น
แต่ถ้าพอมีสีม่วงนิดนึงมันก็อาจจะร้อนเล็กน้อย แต่ก็ยังอยู่ในหมวดของฤทธิ์เย็นอยู่
จ้ะ ใช่แล้วก็จะมีนี่ค่ะเนี่ยแตง
แตงร้าน
แตงแตงไม่ใช่อันนี้เขาเรียกแตงไทย
แตง แตงไทย โอ้ ค่ะ
ค่ะแตงไทย
รสชาติดีกว่าแตงกวานะคะ มันจะเนื้อมันจะแน่นๆอ่า
ค่ะ และนี่เรามีแตงกวาด้วยนะคะ
แล้วก็เป็นแตงแล้วก็มีแตงกวาด้วยค่ะ
แล้วก็นี่ผักอันนี้ผักทุกอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องเครื่องเคียงจะต้องมีทุกอย่างนะคะเราเลือกสมมติเรารู้สึกว่ามันร้อนเยอะเราก็พยายามเลือกให้มันเท่าๆกับเย็นกินเป็นผักสดได้
หัวปีค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะแต่ทีนี้เนี่ยถ้าโดยปกติเนี่ยในค่ายของเรานะคะจะปลูกผักเอง
ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้ไปซื้อมาผักผักของเราเนี่ยเป็นผักปลอดสารพิษเอ้ยไม่ใช่ปลอดค่ะไร้เลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ไร้สารพิษพวกเราปลูกกันเองในในศูนย์แต่ละศูนย์ของเราค่ะ
ไร้สารพิษ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นการทำความสะอาดของผักเนี่ยเราก็แค่ล้างน้ำเดียวก็จบแล้วนะคะ
ค่ะ เราเป็นคนบางทีสังคมเมืองเนาะเราไม่มีเนื้อที่ที่ปลูกเนาะ
ใช่
เราก็ซื้อตลาด
ค่ะแต่ทีนี้ใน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 สูตรของเราในในหมอครัวหมอเขียวเนี่ย
นะคะค่ะ ค่ะ
เราจะมีตัวที่ทำให้สารพิษตนเนี่ยหายไปได้
ช่วยลดสารพิษได้ระดับหนึ่งนะคะ
ช่วยลดได้ค่ะ เนี่ยก็คือที่ที่ถ่านนะคะถ่านหุงข้าวธรรมดาเนี่ยค่ะไปซื้อตามท้องตลาดก็ได้แต่ของเรามีถ่านไม้ไผ่ถ่านไม้ไผ่มันก็จะช่วยดูดสารพิษได้ได้ดีเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะทั่วไป ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โมเลกุลของถ่านไม้ไผ่เนี่ยมันจะเล็กละเอียดนะคะมันจะดูดพิษได้เยอะนะคะที่ที่ขาดไม่ได้เลยเวลาเราซาวข้าวอ่ะเราอย่าทิ้งน้ำมัน
อืม ค่ะ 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 น้ำซาวข้าวก็ใช้ได้
ใช่มันมีหน้าที่ดูดอย่างเดียวเหมือนกันดูดสารพิษนะคะเรามีสองอย่างเราก็ผสมลงไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองอย่างเลยแล้วก็
ค่ะ
นี่ค่ะ
เราก็แช่ในน้ำนะคะ
มีถ่าน แช่ในน้ำใส่ลงไปนะคะ
ค่ะ แช่นานแค่ไหนคะป้าเล็ก
ก็ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะแล้วแล้วเสร็จ
ถึงยี่สิบนาทีค่ะ จากนั้นก็มา
นำทับไปล้างน้ำสะอาดอีกสัก สองสามน้ำค่ะก็แล้วแต่
สองครั้งอ่า อีกสักสองน้ำเนาะ
ได้สองหรือสามก็ได้
คราวนี้ส่วนถ่านนี่ล่ะคะ
ถ่านเนี่ยนอกจากใช้แล้วนะ
พอใช้เสร็จแล้วทำไงดีคะ
ใช้เสร็จแล้วนะยังสามารถกลับมาใช้ได้อีกนะคะไม่ใช่ใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งไป
ค่ะ อืม ค่ะ
เออก็บาง
กลับมาใช้ซ้ำได้อีกกี่ครั้งคะ
ใช่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้งก็ได้แต่ให้แต่บางครั้งนะคะเขาบอกว่าถ้าแช่ลงไปในเนี่ยถ่านมันยังลอยอยู่เนี่ยก็ถือว่ามันยังมีฤทธิ์
อ่าค่ะ ค่ะ ยังใช้งานได้อยู่ค่ะ
ยังใช้ถ้ามันจมน้ำเมื่อไหร่ก็หยุดใช้มัน
ค่ะ อ่า เราก็กะเอานะคะประมาณไม่เกินยี่
กะเอาประมาณเอา
ประมาณ ยี่สิบ ครั้งหลังจาก
เสร็จ
ยี่สิบ ครั้งแล้วเนี่ย เราก็สามารถเอาไป
สามารถทำแห้งแล้วก็เอาไปทำฟืนทำไปจุดไปจุดเป็นเตาถ่านได้เลยค่ะ
ทำฟืน อ๋อ ค่ะ ก็คือพอเราล้างเสร็จแล้วเนี่ย พอเราเสร็จจากการวิธีการล้างแล้ว เราก็หาตะกร้าที่มี อ่า นะ
ค่ะ
วางตะกร้าให้มัน
อันนั้นก็ ใช่
สะเด็ดแห้งๆ แล้วก็วางไว้ แล้วพอถึงเวลาเรามีผักในตลาดอีกครั้งหนึ่งเราก็มาแช่ใช้ได้ยี่สิบครั้ง
สับปะรดก็เหมือนกันนะคะบางครั้งเราไปซื้อตลาดเนี่ยแน่นอนมันต้องมีสารพิษแน่นอนแล้วก็เอาไปแช่ได้เหมือนกัน
ค่ะ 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 ค่ะ
นะคะแล้วค่อยแล้วค่อยมาปอก
ค่ะ
นะคะทีนี้เราก็จะมาเริ่มทำกันเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเอ่อเมนูเนี้ยเราต้องปอกสับปะรดก่อน
ค่ะ
นะคะเดี๋ยวจะปอกให้ดูนะคะขออนุญาตใส่ถุงมือค่ะ <laughs> เพราะว่าสับปะรดมันมีตามันจะมีคมนิดๆนะคะสับปะรดวันนี้เนี่ยเป็นสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียนะคะรสชาติเขาจะมีอมมีหวานอมเปรี้ยวนะคะทีนี้ที่เราทำไมเราต้องเลือกสับปะรดที่มีรสหวานอมเปรี้ยวเพราะว่าเวลาเราทำหลนเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องใส่น้ำตาล
คราวนี้ ค่ะ อ๋อค่ะ
เราไม่ต้องใส่มะขามเปียกอะไรเงี้ยนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ช่วยลดต้นทุนไปอีกด้วย
อ่าค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็เลือกสับปะรดที่ที่รสชาติแบบมีหวานมีเปรี้ยวอยู่ในตัวนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
พอเราซื้อสับปะรดมาแล้วเนี่ยเราก็จะต้องที่ปอกสับปะรดนะคะปอกสับปะรดเนี่ยก็คือว่าที่ปอกแล้วมีด้ามเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องหลังจากปอกแล้วเนี่ยเราไม่ได้หั่นค่ะเราจะมาสับเหมือนสับมะละกอเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ มันจะได้มันจะได้นี่ค่ะเวลาเราปอกสับปะรดนะเราก็ไม่ค่อยเสียดายตามันไม่ได้เฉือนตาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า
ค่ะ ปอกลึกนิดนึงใช่ไหมคะ
เรา ใช่แล้วไอ้เปลือกของเราเนี่ยเราเอาไปทำ
ไปทำน้ำหมักได้
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่เราจะใช้เฉพาะเนื้อนะคะเวลาตับเนี่ย
ค่ะ อืม
ค่ะปอกอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสับปะรดไร้สารพิษมันก็จะดีเลยเนี่ย
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องไปแช่ถ่านนะคะเราก็ปอกแล้วก็เอาเปลือกเขาไปทำน้ำหมักไปทำอะไรได้ไปทำปุ๋ยได้เลยก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะ
ในในในตอนที่เราปลูก
ส่วนใหญ่ก็จะใช้เปลือกนี่ก็คือไม่ทิ้งถังขยะเลยนะคะจะเอาไปทำน้ำหมักชีวภาพค่ะ
เอาไปทำอะไรเลยคะ อืม
ก็อัตราส่วนไม่ยากนะคะ
พูดไปเลย
เอ่อ สับปะรด เปลือกสับปะรดเนี่ยประมาณสักสามกิโลต่อ น้ำเนี่ยสิบส่วน แล้วก็น้ำตาล จะเป็นน้ำตาลก็ได้ จะเป็นกากน้ำตาลก็ได้นะคะ หนึ่งส่วนนะคะ ซึ่งแล้วก็หาถังหมักเอาไว้ หมักไว้ประมาณสักสามเดือนนะคะ ก็เป็นน้ำหมักชีวภาพแล้ว สามารถมาผสมทำ เอ่อ น้ำยาอเนกประสงค์ก็ได้ นำไปผสมรดน้ำต้นไม้ก็ได้ หลากหลายนะคะ
ค่ะ
ประโยชน์ตรงนี้ เพราะว่าเขามีรสเปรี้ยวนะคะ สับปะรดเนี่ยมีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ขอเอาเอาสีน้ำตาลออกเยอะๆหน่อยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะมันจะแข็ง
ค่ะ
เนี่ยแต่ว่าเราเห็นว่าเราเอาประโยชน์เอาเปลือกเอาอะไรไปใช้นะคะเราก็เลยไม่ค่อยเสียดายให้ตรงตรงนี้นะคะเพราะเรานำไปใช้ได้ต่อนะคะ
ค่ะ ไม่เสียดายค่ะ ค่ะ ก็คือยังไงทุกชิ้นของสับปะรดเนี่ยมันใช้งานได้หมดเลย
ค่ะ
ตรงแกนที่จับตรงนี้ก็ทำปุ๋ยนะคะ
ใช่
ก็ลงต้นไม้ไปก็ได้นะคะ
เนี่ยแล้ว
เราสับสับสับลงต้นไม้ไปก็ได้
ใช่แล้วเวลาเราเวลาเราเราสับเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเหลือแกน
อ่าค่ะ
ในแกนเนี่ยสารอาหารเยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยนะคะ
นะเราไม่ต้องไปทิ้งเขาเราจะเอาไปทานก็ได้นะคะเอาไปปั่นแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
กรอง
ค่ะ
ก็ได้ค่ะปั่น
ก็
มันก็ได้สารอาหารเยอะหรือไม่อย่างนั้นเราก็กินสดก็ได้
ค่ะ ค่ะยัง
บางแกนที่มันมันนิ่มๆเราก็กินสดได้นะคะ
อืม
ตอนนี้เราก็ได้สับปะรดที่
ค่ะ
ที่เราจะต้องเอามาหั่นหรือสับนะคะแต่ของดิฉันเลือกจะสับ
หั่นหรือสับ ค่ะ
แก้วอันนี้ออกไป นะคะไม่ต้องล้างเพราะเราล้างแล้วสับปะรดนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะเราก็สับ สับเหมือนมะละสับมะละกอนี่เลยค่ะ
อ๋อเหมือนสับมะละกอเลยนะคะอ๋อ
ใช่ มันก็จะได้ชิ้นเล็กๆๆๆๆเนี่ยค่ะ
อืม นึกถึงบรรยากาศในค่ายเลยนะ เราสับมะละกอเราหรือเราขูดมะละกอเนาะ
ค่ะ หามีดคมๆหน่อยก็แล้วกัน
ค่ะ มีคมๆค่ะ
<laughs> ถ้ามีดไม่คมเนี่ยมันก็จะสับ
ทื่อเนาะอ่า
อืมเนี่ยแล้วเราก็ค่อยเฉือนเขาออกมาบางๆออกมางี้ค่ะ
ค่อยๆเฉือน อ๋อ ค่ะ
นะคะ
อืม
ทำจนหมดเลยค่ะเนี่ยเฉือนไปเรื่อย
ค่ะ ค่ะ อย่างสับปะรดนี่ประโยชน์เขาก็เยอะนะคะช่วยย่อย
ๆใช่
เป็นตัวช่วยย่อยโปรตีนได้ดีเนาะ
ใช่
เหมือนอย่างสมัยก่อนที่เวลาเขาทำกับข้าวบางอย่างบางบางเมนูที่พวกตุ๋นนานๆเนื้อเหนียวๆเขาก็จะใช้สับปะรดเนี่ยไปช่วยทำให้มัน
สำหรับบางท่านที่ยังทานเนื้อสัตว์อยู่นะคะเนื้อสัตว์เนี่ยมันเหนียว
นุ่มเนาะ ค่ะ อ่า ค่ะ
นะคะก็จะใช้สับปะรดเนี่ยค่ะไปช่วยช่วยย่อย
ค่ะ ช่วยย่อยให้มันนิ่ม
โดยโดยบางบางท่านเขาบอกว่ากินกินข้าวเสร็จให้กินสับปะรดตามเลยเพราะวันนี้กินเนื้อสัตว์ใช่ไหมคะ
ค่ะ อ่า อ่าจะได้ไปย่อยค่ะ
มันก็จะไปช่วยย่อยมันมีเอนไซม์ชื่อ่ว่าตัวอะบอมีเลน
ค่ะ ใช อ๋อ บอบอมีเลนนะ
นะคะ
จำง่ายๆ
อ่า
บอมีเลน
<laughs> บอมีเลน
<laughs> บรอมีเลนนะคะ
ค่ะ <laughs> เอาเป็นว่าเขามีเอนไซม์ธรรมชาติกันแล้วกันไม่ต้องจำมัน
<laughs> ค่ะ
นะคะมันจะช่วยในเรื่องของเอ่อย่อยโปรตีนนะคะมันก็จะทำให้ท้องไม่อืดไม่เฟ้อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะย่อยโปรตีน อย่างสับปะรดนี่ก็ประโยชน์เยอะนะ ช่วยแก้อาการจุกเสียด แก้แน่นท้อง
ใช่ค่ะ
แล้วก็รักษาคนที่มีอาการปวดข้อปวดเข่านะ แก้อักเสบต่างๆเนี่ยช่วยได้ดีมากเลยนะคะ
ได้ ความดันเบาหวานได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็มีไฟเบอร์ด้วยเนาะแก้ท้องผูกใช่ไหมคะสับปะรดเนี่ย
ใช่ ใช่ค่ะแต่ถ้ากินมากไปมันก็ท้อง
ค่ะ ท้องจุดๆนะถ่ายท้องนะอ๋อค่ะ
ท้อง จะจุดเหมือนกันนะคะ อ่าทีนี้การทานสับปะรดเนี่ยถ้าคนทานสดๆเนี่ยเขาบอกวันหนึ่งให้ชิ้นเดียวก็พอละ
ค่ะ อ๋อชิ้นเดียวก็พอ
เพราะว่ามันมีมีความหวานบางทีสำหรับคนเบาหวานนะถ้ากินเยอะไปมันก็ไม่ดีนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ เบาหวานน้ำตาลมานะ
อ่าน้ำตาลมาถึงแม้ว่าเขาจะช่วยในเรื่องของเบาหวานความดันนะแต่อะไรถ้ามันมากไปมันก็ไม่ดีโดยเฉพาะสับปะรดเนี่ยมีวิตามินซีสูง
ค่ะ สูสูงมากเลยค่ะ
ใช่สูงมากเลย
แล้วก็เขาก็เอ่อมีภูมิภูมิคุ้มคุ้มกันด้วยเนาะป้องกันมะเร็งด้วยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ช่วยช่วยควบคุมช่วยดูแลป้องกันโรคมะเร็ง
ค่ะ ก็ ค่ะ ค่ะ
นะคะแล้วก็ยังมีไอ้นี่ด้วยค่ะป้องกันโรคหัวใจด้วย
อืมป้องกันโรคหัวใจด้วย
นะคะ แล้วก็หลอดเลือดตีบนะคะ
อืมค่ะ
เพราะว่าตัวบางทีเนี่ยเลือดเลือดที่เขาเรียกอะไรริ่มเลือดอ่ะมันแข็งตัวนะคะเราก็เอาไอ้
ค่ะ อืม
ทานสับปะรดเนี่ยค่ะเข้าไปช่วยได้นะคะ
อืม
ค่ะตอนนี้เราก็ปอกเกือบจะถึงแกนแล้วนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะแกนแกนอย่าไปทิ้งนะคะแต่ถ้าเราไม่รู้จะเอาไปทำอะไรก็เอาไปทำปุ๋ยก็ไม่เลวนะคะทำน้ำหมัก
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะไปเอาไปปั่นน้ำผลไม้
ใช่ในบางคนบางท่านบอกว่าไปปั่นกับโหระพา
ค่ะ ค่ะ
ก็ดีนะคะ
แก้ปัญหาพวกคนที่มีปัญหาอะไรนะหูหูตึงเหรอคะหู
อ๋อเหรอคะ
อ่ามีเคยได้ยินว่าเออปัญหาใครหูมีปัญหาเรื่องหูเนี่ยก็เอาไปใช้ได้ดีค่ะ
ค่ะ เออค่ะค่ะ ค่ะ
อืม แล้วก็มีสรรพคุณเยอะแยะเลยนะคะในสับปะรดเนี่ย
นี่ค่ะ
อืมค่ะ
เนี่ยเราก็สับเข้าจนหมด ทีนี้จะเห็นว่าแกนมันจะใหญ่ <laughs> อันนี้ ก็คิดว่าพอละเพราะเรา
ค่ะ
จะจะเอาแกนไปทาน
ค่ะ แกไปทำอย่างอื่นนะทำประโยชน์ตรงอื่นค่ะ
เล่นได้ ค่ะ ค่ะ ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราปอกเสร็จแล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็จะบางบางท่านเนี่ยสามารถเอาไปทำทำได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าของเราจะไม่ทำเลยเพราะเราต้องการที่จะหมักเข้าไว้สักสามชั่วโมงนะคะโดย
อ๋อ
โดยหมักกับดอกเกลือ
ใส่อะไรบ้างคะ
ดอกเกลืออย่างเดียวเองค่ะ
อ๋อใส่เกลือเท่าไหร่คะ
นี่ค่ะ ค่ะอันนี้ดอกเกลือนะคะเราเราเราสับปะรดลูกเนี่ยเราก็กะว่าประมาณหนึ่ง
ค่ะ ลูกหนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ
อ๋อหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
แล้วก็เสร็จแล้วเราก็ขยำเขา
ขยำขยำบีบบีบเลย
เนี่ย เมียให้เขาเขานิ่มอ่ะเขานิ่ม
อ๋อค่ะ
การการที่เราหมักเนี่ย มันจะหอมแล้วก็น้ำที่ออกมาเนี่ยมันจะนัวแล้วแล้วมันมันมัน
อื ม ค่ะ
มันนุ่มมันเหมือนเหมือนเต้าเจี้ยวหลนเลย
อืม ค่ะ
เนี่ยค่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะเนี่ยพอเราขยำได้ที่แล้วนะคะขยำค่ะ
ค่ะ
เนี่ย
แล้วทิ้งไว้สามชั่วโมงเหรอคะ
ทิ้งไว้สามชั่วโมงเพื่อให้เขาเขาเรียกวิธีการ
เหมือนกับพิธีหมัก
หมักหมักถ้าภาษาทางอีสานเขาจะเรียกอะไรนะบักนัด
บักนัดค่ะ
เออเค็มบักนัด
อ่า
แต่เขาเขาก็จะไปแปรรูปใส่พวกเนื้อสัตว์ ขายเป็นเป็นล่ำเป็นสันเลยเป็นขวดๆเลยขายกันไปไปทำหลนสับปะรดหลนเขาจะใส่ปลาร้า
อืม อ๋อ ค่ะ อ๋อค่ะ
ใส่ปลาไปหมักเข้าไปกลายเป็นปลาร้าสับปะรดแต่ในคนอีสานเขาจะเรียกสับปะรดว่าบักนัด
อืม อ๋อ บักนัดค่ะ
เออหลนบักนัดดังมากไปดูใน ยูทูบ มาเยอะแยะเลยเนี่ยพอเราขยำเขาได้ที่แล้วนะคะ เราก็หมักไว้สามชั่วโมง
สามชั่วโมงค่ะ
สามชั่วโมงนะคะ
ไว้ตรงข้างนอกปกติไม่ต้องเข้าตู้เย็นไม่ต้องอะไรอ๋อค่ะ
ปกติค่ะไม่ต้องไม่ต้องค่ะ เนี่ยพอเรา ผ่านไปสามชั่วโมงแล้วค่ะเราได้สับปะรดอันนี้มา
ค่ะ อ่าอันนี้เราเป็นสามชั่วโมงแล้วค่ะ
นี่นะคะ เนี่ยลูกหนึ่งได้ประมาณนี้ค่ะแล้วก็จะมีน้ำอย่าทิ้งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราเตรียมอันนี้ได้แล้วเราก็จะมาเตรียมในเรื่องของเครื่องเคียงเนี่ยค่ะ
อันนี้จะค่ะ
อันนี้ค่ะเนี่ยอย่างอย่าง
อย่างมีหอมแดงนะคะ
หอมแดง ที่ที่เราใช้นะคะในการปรุงเนี่ยก็จะมี
ตรงนี้
ใบมะกรูด
ใบมะกรูดพริกขี้หนู
แล้วก็พริกขี้หนูแต่เราไม่สับนะเพราะว่าเอ่อ
มันจะเผ็ดมากเลยเนาะ
มันจะเผ็ดแล้วและหลักหลักหลักเขาห้ามกิน
<laughs> ไม่เกินวันละหนึ่งเม็ดค่ะต่อวัน
ใช่ แต่เราไม่กินเผ็ดเราเอาแค่เอาความหอมของพริกก็พอนะคะ
อ่า อ่าเอานิดเดียวบุบุขึ้นหน่อยหนึ่งค่ะ
ค่ะทีนี้เราจะใช้แค่ไหนเนี่ยเราก็กะดูนะคะเราไม่มีสัดส่วนมากอย่างหอมแดงเนี่ยเราก็จะหั่น
ค่ะ เอาค่ะ ค่ะ อ่า
หั่นหั่นหั่นหนาก็ได้หั่นบางก็ได้นะคะแต่อันนี้ก็หั่นพอประมาณเพื่อจะใส่ลงไปในในตอนหลนนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ทีนี้หอมแดงเขามีประโยชน์ยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ อย่างตัวหอมแดงเนี่ยถ้าคนที่มีครอบครัวแล้วมีลูกลูกเล็กๆเวลาเด็กๆเป็นไข้เป็นไม่สบายเป็นหวัดคัดจมูกเนี่ยเราก็ต้มใส่น้ำร้อนแล้วก็ให้เขาสูดดมเนาะหรือว่าไว้ตรงหัวนอนเนาะแต่ตัวเนี้ยมันช่วยลดในเรื่องแก้ปัญหาในเรื่องของเอ่อเป็นหวัดคัดจมูกนะคะก็ช่วยได้ดีเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อากาศหนาวๆชื้นๆอย่างเงี้ยตัวหอมใหญ่หอมแดงเนี่ยค่ะ
หอมแดงเนี่ยแล้วเราใส่มันเยอะมันก็หอมอร่อยนะคะ
อ่า ใช่ได้เคี้ยวด้วยนะได้เคี้ยวกรุบกรุบนะอร่อยค่ะแล้วก็แก้ท้องอืดท้องเฟ้อด้วยนะคะ
<laughs> ใช่ ค่ะ
ค่ะ
จะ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 ใส่หอมแดงเนี่ยเราดูสัดส่วนเอานะคะใช้แค่ไหนแล้วก็กะเอานะคะ
ค่ะ ค่ะกะเอา อ่าอันนี้ห้าแล้วไหมห้าห้า
เดี๋ยวดูนะคะก็ประมาณหนึ่งสองประมาณสี่ช้อนโต๊ะแล้วค่ะเอาสักห้าช้อนโต๊ะก็ได้
หอมแดงสักห้าได้ไหม อ่า อ่า อ่าประมาณสักห้าช้อนโต๊ะค่ะ
แต่เรา เนี่ยที่เตรียมไว้แต่เราใส่ไม่หมดนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรากะดูว่าเราจะใส่แค่สับปะรดได้แค่ไหนนะคะค่ะเดี๋ยวขออีกหัวเดียวแล้วก็พอแก้วหยิบไอ้นี่ออกไปถึง
ค่ะ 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 เราจะใช้เป็นหอมแดงไม่ว่าจะเป็นหอมแดงเอ่อไทยก็ได้เป็นหอมแดงลูกใหญ่ๆก็ได้นะคะ
ค่ะ เนี่ยขาดไม่ได้เหมือนกันกับตะไคร้นะคะหั่นบางๆจริงๆแล้วเครื่องเคียงที่ใส่ไปในนี้นะคะบางคนเคี่ยออกนะแต่แต่จริงๆเรากิน
อ่าเหมือนกัน ตัวนี้ก็เป็น อ่าตะไคร้ค่ะ ค่ะ อ่า
เราทานได้เลย
ทานได้เลยเนาะบางตัวค่ะอย่างตะไคร้นี่ก็เคี้ยวแล้วถ้าตรงตรงจุดที่มันอ่อนๆก็สามารถเคี้ยวทานถ้ามันกลืนได้เคี้ยวได้เนาะ
ใช่ ค่ะ วิธีที่จะให้ทำทานได้ง่ายเราก็หั่นเขาบางๆ
ถ้ามันอ่อนๆก็ทานได้ค่ะ ซอยบางๆเนาะค่ะ
ซอยบางๆนะคะแล้วเวลา
อย่างค่ะอย่าง
แล้วการซอยบางเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ช่วยให้ว่าทานง่ายอย่างเดียวนะคะน้ำมันหอมระเหยเขาก็จะออกมาได้ง่ายด้วย
ค่ะ ค่ะ อ่า อย่างตัวตะไคร้เนี่ยเขามีน้ำมันหอมระเหยนะคะ
ค่ะ
ช่วยขับลมเหมือนกันขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะแล้วก็ขับเหงื่อขับปัสสาวะนะคะ
ค่ะ ค่ะ แล้วเอ่ออันเนี้ยไม่ใช่ว่าเอ่อการหั่นเล็กๆเนี่ยนะไม่ใช่ว่าอย่างเดียวนะคะที่ให้น้ำมันหอมเลยเขาออกมายังช่วยในการปรุงด้วยเวลาเราปรุงนั่นเราจะใช้เวลาน้อย
บำรุง ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นะคะก็ทำให้อาหารเนี่ยเอ่อสุกเร็ว
ค่ะ
นะคะเราก็จะใช้ไฟไม่มาก
ใช้ไฟกลางเนาะเราจะ
อ่าการทำ
ในแพทย์วิถีธรรมเราจะใช้ไฟกลางในการปรุงอาหาร นะคะ
แล้วก็ใช้เวลาอาหารที่อยู่บนเตาเนี่ยใช้เวลาน้อยมันจะช่วยมันจะช่วยทำให้อาหารเนี่ยรูปยังคงรูปยังคงยังคงอะไรสรรพคุณของเขาบางตัวที่มันไม่
ค่ะ ค่ะ คุณค่าทางอาหารของเขาก็ยังอยู่เนาะ
อาหารที่ ยังอยู่ที่มันไม่ไปกับไฟนานๆอะไรเนี่ยนะคะ
ไม่สลายไป ค่ะ อืม
เราจะเอาตะไคร้กับหอมแดงพอๆกันก็ได้นะคะ
ค่ะ สัดส่วนเท่าๆกันก็ได้นะคะ
ค่ะ แต่ใครชอบมากก็ใส่ไปเลยค่ะเยอะๆไม่ว่ากัน
ค่ะ อ่า ค่ะ
แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะเพราะว่าหลักสูตรของเราสูตรหมอเขียวเราทำกันง่ายๆไม่มีอะไรตายตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะวัตถุดิบก็เอาเท่าที่มี นะคะ
เท่าที่หาได้เนาะบางทีอย่างตัวตะไคร้เนี่ย
เท่าที่หาได้
บางบ้านเขาก็มีปลูกเนาะ
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
ปลูกพวกของพวกนี้ปลูกเองได้ค่ะ
ตัดมาได้เลยค่ะ ใบมะกรูดอย่างหลังบ้านนี่ก็จะมีใบมะกรูดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แค่นี้พอนะคะแล้วก็จะมีใบมะกรูดอีกค่ะ
ใบมะกรูดอีก เอาไว้ตรงนั้น
นี่เดี๋ยวนี้มันเนี่ยก็เลยใช้แค่นี้แล้วก็มีใบมะกรูดนิดนึงนะคะใบมะกรูด
ค่ะ ใบมะกรูดต้องซอยไหมคะ
ไม่ต้องละค่ะเนี่ยเราใช้แค่นี้เราขยำให้ขยำนิดนึง
ขยำ ให้เขามีกลิ่นออกมา
เอ่อให้น้ำมันก็หอมแล้วแล้ว
หอมระเหยออกมา ค่ะ
เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราก็จะมีใบมะกรูดอันนี้ใส่ตบท้ายจริงนะก่อนจะใช้เขาเราก็ขยำก่อน
ค่ะ อืมค่ะ ขยำขยำเขาหน่อย
ค่ะขยำเพื่อให้น้ำมันหอมมาเลยออกมาแล้วเวลาที่
อืม ค่ะ
เวลาที่เราใส่ลงไปในกระทะเนี่ย
ค่ะ
น้ำหล่นเต้าเจี้ยวของเราก็จะหอม
อืมค่ะ
นะคะ ค่ะทีนี้เรา
ก็ใช้ประมาณหนึ่งเนาะใช้หมดเท่านี้เลยเหรอคะ
ประมาณหนึ่งเนี่ยค่ะ ค่ะ
อืม
ใช้ได้ดูดูเอาตามอาจจะไม่ต้องหมดก็ได้เดี๋ยวดูเอากะดูนะคะทีนี้เมื่อกี้เนี่ยดอกเกลือเนี่ยเราใช้ไปแล้วเราใช้ไปอยู่ในนี้แล้ว
ค่ะ ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ความเค็มก็กลางๆนะคะแล้วก็น้ำตาลปี๊บ
ค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะ
ค่ะเออยังไม่รู้ว่าจะใส่เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสับปะรดเนี่ยธรรมชาติของเขาเนี่ยหวานขนาดไหนใช่ไหมคะเราก็ต้องชิมก่อน
ค่ะ สับปะรดรสชาติประมาณไหน อ๋อค่ะ ก็ต้องชิมสับปะรดดูเนาะแล้วค่อยกะเอา
ชิมก่อนแล้วปรุง บางครั้งเนี่ยเขาหวานกำลังดีเราไม่ต้องปรุง
ไม่ต้องใส่น้ำตาลก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กะทินะคะ
ค่ะ
เราจะใช้กะทิสดนะคะ
ค่ะ
หัวกะทิกลางๆสดเนี่ยประมาณ
ค่ะคั้นค่ะ
คั้นสดนะคะแต่ว่าถ้าบ้านไหนไม่สะดวกนะคะก็กะทิกล่องก็ได้นะคะยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ปรุงถ้ามันยังไม่เค็มพอเราก็ปรุงด้วยดอกเกลือ
ค่ะ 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 ด้วย เติมด้วยดอกเกลือค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสู่การทำกันเลยดีไหมคะ
ค่ะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการทำสับปะรดหลนสุด ปรับสมดุลนะคะ
ตรงนี้เราก็จะใช้ไฟกลางนะคะ
ใช่ใช่ค่ะเราจะใช้ไฟกลางเราไม่ใช้ไฟแรงมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนะคะ
ค่ะ
เสร็จแล้วเราเอากะทิลงก่อน
จากนั้นก็เอาอ่า ลงกะทิก่อนค่ะ
ค่ะ
อันนี้คั้น กะทิคั้น
ค่ะคั้นสดเลย
ค่ะ
อันนี้จะเป็นหัวกะทิเลยค่ะเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเราไม่ต้องเอาเข้มข้นมากนะบอกให้เขาเวลาไปซื้อเขาบอกว่าเอาหัวกะทิเอ่อกลางๆแบบ
ค่ะ
แบบว่าเป็น เป็นอะไรอ่ะ ไม่ต้องข้นมาก
ค่ะ
ค่ะ
แต่ปกติเขาที่ตลาดอย่างแถวบ้าน
เสร็จแล้ว
แถวบ้านที่บ้านนะคะ ตลาดแถวบ้านเนี่ย เขาจะขายเป็นแบบถุงครึ่งโล ถุงโลนึง
นี่อันนี้วันนี้เราใช้ครึ่งโล
อันนี้ประมาณเท่าไหร่คะ
ครึ่งโลค่ะ
ประมาณครึ่งโลเนาะ
กับสับปะรดลูกหนึ่ง
อ๋อ ต่อสับปะรดหนึ่งลูกนะคะ
นะคะ ค่ะลูกลูกที่เห็นเมื่อกี้ประมาณ
ค่ะ ไม่ต้องรอเดือดนะ
ไปหมดเลยน้ำเนิ้มที่
อ๋อค่ะ
น้ำหมักของเขาเนี่ยเราก็ใส่ไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะเนี่ยแล้วเราก็คนไฟกลางๆนะคะ ต้องรอแต่ถ้าจะใส่พวกนี้เราต้องรอเขาเดือดก่อนนะคะตอนนี้เราจะอยู่ในขั้นของการคน
คนไปเรื่อยๆจนจนมันเดือด
นะคะคนไปเรื่อยๆเราจะไม่ใช้ไฟแดงแรงๆเดี๋ยวเขาจะแตกมัน นะคะอันนี้ ตะไคร้ ค่ะ นะคะเราก็คนไปเรื่อยๆนะคะเพราะว่ามันเป็นกะทินะคะ เนี่ยพอดีกันนะประมาณนี้นะคะ
อืม
ทำไม่ยากเลยนะคะหลนหลนสับปะรดสูตรปรับสมดุลเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้เองแล้วเราใจเย็นๆรอให้เขาเดือด
ปกติที่เราเมนูข้างนอกเวลาเราไปตามร้านอาหารน่ะส่วนใหญ่ก็จะมีหลนเต้าเจี้ยวนะ
ใช่หลนปลาเค็ม
หลนปูหลนปลาเค็มหลนอะไรเงี้ยแต่อย่างหลนสับปะรดนี่ก็เป็นเมนูมังสวิรัติอีกเมนูหนึ่งเนาะที่เราสามารถ
ค่ะ ใช่
ทานด้วยสุขภาพที่ดีได้เนาะ
ค่ะ
ค่ะไม่ต้องไป ทานเนื้อสัตว์
ใน
ค่ะ
เนี่ยถ้าสมมติว่าใครมีเห็ดมีอะไรก็ใส่ได้ใส่ได้นะคะแต่
ค่ะก็ใส่เห็ดได้ จะเป็นเห็ดฟานางฟ้าเห็ดฟางก็ใช้ได้
ใช้ได้หมดเลยค่ะใส่ลงไปได้
อาจจะเติมเติมเห็ดได้
แต่สังเกตว่าสูตรนี้เนี่ยเราจะไม่มีอะไรไหมคุณแก้วรู้ไหมไม่มีอะไรเนี่ยคำว่าหล่นเนี่ยมันต้องมีอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ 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 ไม่ ไม่รู้
ส่วนใหญ่เขาจะใส่อะไรรู้ไหม
ไม่รู้
ใส่เต้าเจี้ยว
อ๋อหลนเต้าเจี้ยวใส่เต้าเจี้ยว
เออแต่เนื่องจากสูตร
ถ้าคำว่าหลนเนาะส่วนใหญ่จะมีเต้าเจี้ยว
เออก็จะมีเต้าเจี้ยวแต่ทำไมของเราไม่ใส่เพราะเราเป็นครัวสุขภาพสูตรหมอเขียวไง
ค่ะ อ๋อค่ะเพราะเต้าเจี้ยวมันเป็นการหมักถั่วเนาะ
ใช่เป็นการเป็นการปรุงแต่ง
อ๋อ ค่ะ
นะคะอาหารมันก็เป็นสุขภาพแบบแบบ แบบอะไรมีมีมีการปรุงแต่งเยอะไปเช่นเต้าเจี้ยวซีอิ๊วอะไรเงี้ยืนะคะ
ค่ะ อ มค่ะ
แต่แต่อันเนี้ยการหมักสับปะรดเนี่ยนะ
ค่ะ
มันจะทำให้สับปะรดน้ำที่ออกมาเนี่ยมันหอมเหมือนใส่เต้าเจี้ยวเลยื
อ มอ๋อมีความเค็ม
เพราะ มีความเค็มและมีความหอม
มีความเค็มเปรี้ยวๆหวานๆหอมๆ
ใช่ใช่หอมแล้วมันนัวด้วยนะมันมันรสชาติมันกลมกล่อมเลยเออถ้าเราไม่หมักเนี่ยสับปะรดมันก็จะเป็นเนื้อเนื้อสับปะรดแข็ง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 นิดๆแล้วแล้วก็บางคนเนี่ย
อืม ค่ะ อืม เละ อืม อ๋อ
อาจจะแพ้แพ้อะไรนะในสับปะรดมันมีสารที่ทำให้แสบกัดลิ้น
อ๋อแสบลิ้นนะแสบลิ้น
เออแต่ถ้าเราหมักเกลืออย่างนี้แล้วเนี่ยมันไม่กัดลิ้น
ค่ะ เออมันก็ลด
มันลดกันเออมันไม่กัดลิ้นเราไปเจอเนื้อสับปะรดเคี้ยวนะมันก็ไม่กัด
ลดอ่า กินแล้วไม่กัดลิ้นค่ะ อ๋ออืม
นะคะเนี่ยมันจะเดือดช้าหน่อยงั้นแล้วเพราะเราใช้ไฟกลาง
ค่ะ ก็ค่อยๆค่ะ
ค่ะ
ควันเริ่มออกแล้วนะคะป้าเล็กเนี่ยเริ่มเริ่มมีควันแล้ว
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดหน่อยนึง
ค่ะ
กะทินี่ไม่ได้เลยถ้าไม่คนเนี่ยเดี๋ยวมันจะ
ค่ะติดติดหม้อติดกระทะใช่ไหมคะ
มันจะ อ่าแล้วมันจะไม่สวยอ่ะมันเหมือนเป็นลูกๆอะไรเงี้ยนะ
อืม อืม ค่ะ
รอให้เขาเดือดแล้วถึงจะใส่พวกนี้ลงไปแล้วจะทำให้เขาหอม
ค่ะ ควันเริ่มมาแล้วนะคะผู้ชมอาจจะมองเห็นควันแล้วนะคะแต่ตรงเนี้ยได้กลิ่นด้วยค่ะ
ค่ะเริ่มออกมาแล้ว หอมไหมคะ
<laughs> หอมแล้วค่ะเริ่มหอมกะทิแล้วกะทิเริ่มเดือดแล้วหอมกะทิ เดี๋ยวลงตัวเครื่องแกงลงไปอีกก็จะหอมค่ะ
ท่าน ท่านผู้ชมเพิ่งจะมาดูอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเราต้ม
ทำแกงบวช
แกงบวชสับปะรดอยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ นะคะอืม
เมื่อเช้าไปตลาดนะคะ เห็นพริกไทยเม็ด
ค่ะ
<laughs> อยากจะเอามาใส่อยู่เหมือนกันนะคะ
อ๋อ อ๋อพริกไทยใส่ได้นะ
ใส่ได้ใส่ได้
พริกไทยสดเหรอคะ
ตอนนี้เดือดแล้วนะคะเราก็
พริกไทยสดหรือพริกไทยแห้งคะ
พริกไทยสดเม็ดๆนะคะ
อ๋อพริกไทยสด
เขียวๆนะคะตอนนี้เราก็ใส่ใส่ลงไปเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะอืม
ค่ะ ค่ะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปเลย
อ๋อ
พริกก็ใส่ไปเลยนะคะ มันจะได้หอม
ใส่หมดเลยนะคะ
ไม่เผ็ดใส่หมดเลยค่ะ
อืมแต่เราไม่พริกขี้หนูนี่คือเราก็ในแพทย์วิถีธรรมเราจะทานเผ็ดน้อยกันนะคะเราก็ใส่แค่พอประมาณแล้วก็ไม่ต้องไปสับหรือไม่ต้องไปทุบไปบุอะไรเขาอ๋อสีสวยน่ารับประทานมากเลยนะคะ
ค่ะ พอดี จ้ะ เนี่ยเราคนไปสักพักหนึ่ง
อืม ค่ะ
ให้เขาสุกนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ใบมะกรูดเนี่ยถ้าเราคิดว่ามันยังหอมน้อยไปเราก็สามารถเอามาเพิ่มได้โดยเราขยำเขาก่อน
ค่ะ ก็เพิ่มได้ อืม อ๋อขยำก่อน
ค่ะขยำนิดนึงเราขยำเพื่อให้น้ำมันหอมระเหยเขาออกมา
อืม
เดี๋ยวก็จะขึ้นละอ๋อเดี๋ยวเราต้องชิมก่อนนะคะ
สีสวยเลย
ชิมก่อน
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ใส่ตอนท้ายก็ได้ค่ะอ่ะเราลองชิมกันดูอ่ะช่วยกันชิมนะคะ
เห็นภาพแล้วนึกถึงแกงบวน
ยังไงคะเติมน้ำตาลนิดไหม
อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวหน่อยนึงค่ะ
เปรี้ยวแล้วก็ความเค็มได้ยังคะเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขอดิฉันเบาไฟนิดนึงเพราะว่ามันสุกแล้ว
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวเราโยนไอ้นี่ไปนะเรายังไม่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บนะคะ
ถ้าถ้าโดยส่วนตัวนี้ไม่ต้องน้ำตาลแล้วก็ได้นะ
ใช่ไหมคะ
อืมไม่ต้องน้ำตาลแล้วก็ได้
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอ
แต่ถ้าใครอยากจะรสจัดอีกนิดนึงก็อาจจะเติมก็ได้ค่ะ
นิด คือถ้าถ้าเราใส่ลงไปนิดมันก็ดีนะมันจะนัวเราไม่ต้องเพิ่มเยอะ
ค่ะ ค่ะ เราก็อาจจะใส่เล็กน้อยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะอืม
นะไม่ต้องเติมน้ำตาลก็ได้นะ
ไม่ต้องเติมเลยค่ะ
เนาะ
ไม่ต้องเติมเลย
อร่อยแล้วอ่ะ
หวานเปรี้ยวเค็มกำลังดีเลย
ใช่ เนาะรสชาติดีแล้ว
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราจะดับไฟแล้วใช้ได้แล้วค่ะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะหลนสับปะรด
อืม หอมเลยนะคะ
ทีนี้สำหรับการการใช้มะพร้าวนะคะกะทิเนี่ย
ค่ะ
ใครชอบใครชอบเอ่อมันน้อยเราก็เอาหัวกะทิมาผสมน้ำเยอะหน่อยอ่า
ค่ะ นิดหน่อยแล้วก็ใส่ตัวหางกะทิผสมลงไปก็ได้เนาะอืม
ใช่ใช่ใช่นะคะแต่ถ้าใครชอบหวานมันเนี่ยมันก็จะอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แต่ถ้าถ้าเราทำในค่ายในค่ายนะคะถ้าทำเยอะๆเนี่ย
ค่ะ
เราเราใช้หัวกะทิอย่างเดียวก็ไม่ไม่โอเคนะมันจะมันเยอะเกินไป
ก็ต้องใช้ อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะขอถ้วย อันนี้ค่ะโอเคไหมสมดุลหน่อยไหม เสร็จแล้วนะคะวันนี้เมนูหลนสับปะรดปรับสมดุลอาหารสูตรหมอเขียวได้ทำการสาธิตเสร็จสิ้นแล้วนะคะท่านสามารถนำไปทำเองได้ที่บ้านค่ะ
ค่ะถ้าพี่น้องผู้ชมทางบ้านดูการสาธิตไม่ทัน สามารถดูการสาธิตย้อนหลังได้ทาง ยูทูป หมอเขียวทีวีค่ะ
หมอเขียวทีวี หมอเขียวทีวี สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้น
สื่อสารเพื่อการพึ่งตน และช่วยคนให้พ้นทุกข์